สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่ก็คือรายการแปลสตอรี่การ์ดของ Touhou LostWord part ที่ 40 ครับ วันนี้ก็คลิปน่าจะไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม จริงๆ รอบนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมจริงๆ โอเค ก็ story card ของเราในวันนี้เนี่ยมันเป็น story card ที่จะได้จากอีเวนท์ที่ชื่อว่า Gensokyo of the Dead นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นใบไหนนะ ไปะ ชื่อของ story card ใบนี้เนี่ยมีชื่อว่า Mad Sanae of the Dead หรือผมขอแปลเป็นไทยว่า ซานาเอะผู้โกรธเคืองความตาย แต่เอาจริงๆมันก็ ไม่รู้สิเหมือนผมอ่านแล้วมันไม่ได้ดูโกรธขนาดนั้นนะ ก็เป็น story card ระดับ 4 ดาวนะครับ ที่จะบอกในเรื่องของโจมตีหยินแล้วก็ป้องกันหยินนะ ส่วนเรื่อง passive เนี่ย ก็เมื่อ spell card ถูกใช้งานนะครับ จะทำการ รีเลือดให้กับปาร์ตี้ 20% เลยนะ แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็บอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน damage จากธาตุพระจันทร์เนี่ยจะลดลง 15% เป็นเวลา 2 turn จะว่าไปวันที่อ่านอยู่นี่มันเป็นวันลอยกระทงพอดีเลยนะครับ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเนาะ แสดงว่าชาวจันทราเนี่ยน่าจะ มาที่โลกเราได้นะ ก็มาดูที่ข้อมูลที่ 1 เลยแล้วกันนะครับ โคจิยะซานาเอะ คือมนุษย์ผู้ละทิ้งโลกภายนอก และย้ายเข้ามาในเกนโซเคียว พร้อมกับศาลเจ้าของเธอ ในระหว่างที่เธอยังเป็นมนุษย์ เธอก็ถูกนับถือจนแทบจะเป็นเหมือนเทพแล้ว เพราะในตัวเธอนั้นมีความศรัทธาของผู้คนอยู่ยังไงล่ะ ข้อมูลที่ 2 ครับ เมื่อความสามารถของซานาเอะที่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ได้รวมเข้ากับความสามารถของคานาโกะและซูวาโกะ เธอจะได้รับพลังเฉกเช่นเทพ ในการควบคุมท้องฟ้า พื้นดิน และท้องทะเลได้อย่างอิสระ อย่างไรก็ตาม พลังนี้มันยากที่จะใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ อย่างกับว่ามันแค่ทำให้เธอสร้างปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเท่านั้น ผลลัพธ์นั้นเลยมีได้ทั้งดีหรือแย่ มีความสุขหรือไม่มีความสุข ข้อมูลที่ 3 ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมซานาเอะถึงได้ออกเดินทางตามหน้าที่ของเธอ เธอได้เห็นรอยยิ้มและคำพูดที่อบอุ่น ที่แสดงถึงความซาบซึ้งต่อเอริน และเหล่าผู้คนที่ต่างก็เป็นคนไข้ ก็ได้ทำการช่วยเหลือในช่วงเหตุการณ์เกนโซเคียวแห่งความตาย นี่คือความซาบซึ้งที่เหมือนกันกับผู้คนที่มายังศาลเจ้าโมริยะ เพื่อมอบมันให้แก่ซานาเอะในทุกๆวัน แต่นี่ก็คือความสำคัญอันแตกต่างที่ซานาเอะยังแยกไม่ค่อยออก เพราะงั้นซานาเอะเลยตัดสินใจถามกับคานาโกะและซูวาโกะเพื่อหาคำตอบ ข้อมูลที่ 4 ซานาเอะต้องการช่วยเหลือทุกๆคนที่มีความทุกข์จากโรคภัย และได้ทำให้พวกเขามีความสุขด้วยการรักษาโรคภัยต่างๆที่พวกเขาได้พบเจอด้วยการฉีดยาเพียงครั้งเดียวอย่างทันทีทันใด นั่นเป็นเหตุผลที่เธอใส่ชุดพยาบาลและบินไปมาทั่วเกนโซเคียว ซึ่งนี่ก็คงจะต้องขอบคุณความสามารถของเธอ เพราะมันคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเลยล่ะ มาที่ข้อมูลสุดท้ายครับ ข้อมูลที่ 5 ฉันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเองค่ะ ซานาเอะออกมาที่ระเบียงทางเดินของศาลเจ้าโมริยะ ในวันที่มีอากาศแจ่มใสและมีแดดออกตั้งแต่ช่วงบ่าย คานาโกะและซูวาโกะโผล่มาเพื่อปลุกซานาเอะที่กำลังนอนอยู่ แต่แล้วพวกเขาก็เกิดเปลี่ยนใจ พวกเขานั้นไม่อยากไปรบกวนใบหน้ายามหลับที่มีความสุขของซานาเอะ ดูเหมือนว่าปาฏิหาริย์จะได้ให้คำตอบต่อคำถามของซานาเอะ ในรูปแบบของความฝันที่แสนวิเศษ ก็ประมาณนี้เนาะ จริงๆมันมีความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาด้วยนะ คือ คิดว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพกันอะ ไอตรงระเบียงทางเดินตามพวก บ้านสไตล์ดั้งเดิมของญี่ปุ่น หรือแบบพวกศาลเจ้าอะ พอจะนึกภาพออกไหม ถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ นั่นแหละมันถูกเรียกว่าเอ็นกาวะเว้ย เจ๋งดี เนี่ยในข้อมูลที่ 5 มันจะมีเขียนอยู่ เอ็นกาวะเนี่ยเห็นปะ ที่ผมแปลไปว่าระเบียงทางเดินอะ แต่จริงๆผมก็ไม่รู้ว่ามันควรจะเรียกอย่างนั้นหรือเปล่านะ ใครรู้ก็บอกกันได้นะครับ ผมคิดอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าผมแบบมีบ้านของตัวเองอะไรเงี้ย ผมอยากทำเป็นระเบียงทางเดินแบบนี้แหละ มันดูแบบ สวยดีอะ ผู้วาดสตอรี่การ์ดใบนี้เนี่ยมีชื่อว่ามางาโกะ อ่านงี้ปะวะ นี่เป็น ซานาเอะนะครับ ที่แต่งชุดพยาบาลเนาะ แล้วก็มี เหมือนจะให้มันเข้ากับธีมฮาโลวีนมั้ง เพราะว่าฮาโลวีนจริงๆมันก็เพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเองหรือเปล่าวะ ประมาณสัปดาห์กว่าแล้วแหละ สัปดาห์กับอีก1วันเนาะ นี่ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีเป็นเหมือนแบบ รอยเย็บด้วยนะ น่าจะแบบเพ้นเอา เขาเรียกว่าเพ้นป่าวะ แบบทาสีอะไรเงี้ย ดูดีจัดๆนะครับ เรียกได้ว่าบางท่านนี่ก็อาจจะอยากเย็บซานาเอะกันเลยทีเดียว หมายถึงเย็บเสื้อแบบเสื้อมันขาดก็เลยเย็บให้ เพราะว่าซานาเอะก็สายลุยอยู่เหมือนกันไง นะมันเริ่มระบาดมาถึงในคลิปแล้วด้วยนะไอเวนเอ้ย โอเค ประมาณนี้แหละครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่รบกวนเวลาท่านผู้ชมมากนะ เพราะว่าคลิปมันก็ ไม่ได้ยาวมากเนาะ น่าจะสั้นๆ ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึง 10 นาทีหรือซ้ำประมาณสัก 7 6-7 นาทีได้ เดาเอา ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า story card ใบต่อไปจะเป็นใบไหน แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามไว้เนี่ย ก็กดติดตามเอาไว้ซะโดยการกดปุ่ม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมได้ทำคลิปมันออกมาแล้ว พูดอะไรของกูวะเนี่ย เอาเป็นว่าช่วยกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ย ผมนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้ว ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย